สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนในส่วนของเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ 11 นะครับค33101 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของบทเรียนเรื่องสถิตินะครับ ก็จะอยู่ในสาระที่ 3 นะครับ สถิติและความน่าจะเป็นนะครับ มาตรฐานค3.1 เข้าใจกระบวนการทางสถิติ และใช้ความรู้ทางสถิติในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งก็จะตรงกับตัวชี้วัดที่1นะครับ เข้าใจและใช้ความรู้ทางสถิติในการนำเสนอข้อมูล และแปลความหมายของค่าสถิติ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เนื้อหาที่จะเรียนอยู่ในวันนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในบทที่2นะครับ ก็คือเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อยู่ในเรื่องของการวัดค่ากลางนะครับ วันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือจะเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1 นักเรียนสามารถบอกความหมายของค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักได้ 2. นักเรียนสามารถคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักได้ จากภาพนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสิ่งที่นักเรียนใกล้ตัวนักเรียนมากๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณเกรดเฉลี่ยนะครับ หรือการคำนวณเกรดนะครับ ซึ่งจะเป็นการตรงกับเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักโดยตรงนะครับ จากใบเกรดของนักเรียนนะครับ ก็ report card เนี่ยก็คือได้วิชาทุกวิชาจะได้ A หมดเลยนะครับ ซึ่งนักเรียนก็ทราบแล้วถ้าเราได้ A ทุกวิชานะครับ เกรดเฉลี่ยของเรามันก็จะได้เท่ากับ 4.00 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกรดของเราไม่ได้ A ทุกวิชาหรือไม่ได้ 4 ทุกวิชานะครับ เราจะมีวิธีการคำนวณเกรดอย่างไร ซึ่งเราก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนั่นเองครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับ Weight Arithmetic Mean นะครับ เป็นการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับ ใช้ในกรณีที่ข้อมูลแต่ละค่ามีความสำคัญไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งในแต่ละวิชาที่นักเรียนเรียนในแต่ละเทอมนะครับ แต่ละวิชาก็มีน้ำหนักหรือมีจำนวนมีน้ำหนักหรือมีหน่วยกิตที่ไม่เท่ากันนั่นเอง จึงต้องมีการเวทน้ำหนักหรือเวทค่าเฉลี่ยเนี่ยให้เฉลี่ยน้ำหนักเนี่ยให้มันมีค่าเท่ากันก่อนนะครับ จึงเป็นที่มาของความเข้าใจเรื่องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักนะครับ ทีนี้เราจะมาดูสูตรกันนะครับว่าการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักเนี่ยเราจะหาอย่างไรนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักของประชากรนะครับเมื่อเรากำหนดให้ W1 W2 W3 ถึง Wn เนี่ยแทนความสำคัญหรือน้ำหนักของข้อมูลแต่ละตัวนะครับ และ x 1 x 2 x 3ถึง xn แทนข้อมูลแต่ละตัวนะครับ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับ คำนวณได้จากนะครับ W1 คูณ x1 บวก W2 คูณ x2 บวก W3 คูณ x3 บวกไปเรื่อยๆถึง Wn คูณ xn นะครับส่วนด้วย W1 บวก W2 บวก W3 บวกถึง Wn นะครับ นั่นก็คือ ซิกมานะครับหรือสัญลักษณ์แทนการบวกนะครับ ก็คือซิกมา wi xi i เท่ากับ1ถึง n นะครับส่วนด้วยซิกมา wi i เท่ากับ1ถึง n นั่นเองนะครับ เป็นการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนัก ของประชากรนะครับจะเห็นสังเกตได้จากสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือจะใช้มิวนะครับ ส่วนตัวส่วนก็จะเป็น n ใหญ่นะครับที่เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากรขอโทษครับก็คือตัวส่วนจะเป็นน้ำหนักนะครับจะไม่ใช่ n นะครับ ต่อไปการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของตัวอย่างนะครับ ก็เช่นกันนะครับ W1 W2 W3 ถึง Wn แทนน้ำหนักหรือความสำคัญของข้อมูลนะครับแล้วก็จะเป็น x1 x2 x3 ถึง xn นะครับจะแทนข้อมูล สูตรที่ใช้ก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะครับเพราะตัวส่วนที่ใช้เนี่ยเราจะไม่ใช้ n นะครับเราจะใช้ซิกมา wi i เท่ากับ1ถึง n ก็คือส่วนน้ำหนักทั้งหมดนะครับ ก็จะใช้เมื่อกรณีที่ข้อมูลแต่ละค่ามีความสำคัญไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสูตรของค่าเฉลี่ยเลขคณิต ถ่วงน้ำหนักนะครับทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างนะครับเพื่อให้นักเรียนทำความเข้าใจและมีความเข้าใจมากขึ้นในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ผลสอบปลายภาคของเด็กชายสมพรนะครับปรากฏผลดังนี้นะครับ วิชาภาษาไทยได้ระดับ4สังคมศึกษาได้ระดับ3คณิตศาสตร์ได้ระดับ1และก็วิทยาศาสตร์ได้ระดับ2นะครับ ให้นักเรียนสังเกตตารางด้านขวามือนะครับซึ่ง แต่ละวิชามีน้ำหนักหน่วยกิตที่เป็นยังไงครับนักเรียน แต่ละวิชามีน้ำหนักหน่วยกิตที่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า แต่ละวิชามีความสำคัญไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ เราจะต้องทำให้แต่ละวิชามีความสำคัญเท่ากันนะครับ โดยการคำนวณโดยการใช้สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งวิชาภาษาไทยนั้นมีน้ำหนัก 2 หน่วยกิตนะครับ สังคมมีน้ำหนัก 1 หน่วยกิต คณิตศาสตร์มีน้ำหนัก 3 หน่วยกิต และวิทยาศาสตร์มีน้ำหนัก 2 หน่วยกิตนะครับ เราก็จะมาหาระดับคะแนนเฉลี่ยของเด็กชายสมพรนะครับ เมื่อเราเวทน้ำหนักทุกวิชาให้เท่ากันนะครับ จากโจทย์เราก็เลยจะต้องกำหนดให้ WI นะครับแทน นะครับ นักเรียนก็จะตอบได้ทันทีว่า แทนน้ำหนัก ของแต่ละวิชาซึ่งในที่นี้ก็คือหน่วยกิตนั่นเองนะครับ ส่วน x 2ก็จะแทนระดับคะแนนหรือระดับเกรดที่นักเรียนได้ในแต่ละวิชานะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า เวทแทนหน่วยกิต W นะครับแทนหน่วยกิต X แทนระดับคะแนนนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 วิชา เราก็จะมาเข้าสูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งก็คือ W1 คูณ x 1บวก w 2คูณ x 2บวก w 3คูณ x 3บวกถึง wn คูณ xn นะครับ ส่วนด้วย w 1บวก w 2บวก w 3บวกถึง wn นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราก็เลยคำนวณถึงแค่ w1 ถึง w4 นะครับ แล้วก็ x1 ถึง x4 เพราะเนื่องจากว่าผลการสอบของเด็กชายสมพรนั้นมี 4 วิชาถูกไหมครับ นักเรียนสังเกต 2 อันแรกนะครับ 2 ถูกคูณด้วย 4 2 ตัวแรกนี้ก็คือน้ำหนักของวิชาภาษาไทยนะครับ ให้นักเรียนนำมาคูณกับผลคะแนนก็คือ x ก็คือเกรดในวิชาภาษาไทยซึ่งได้เกรด 4 นะครับ บวกกับ สังคมนะครับ มีน้ำหนักเท่ากับ 1 หน่วยกิตนะครับ คูณกับ ระดับเกรดก็คือเกรดของระดับวิชาสังคมนะครับ ก็ได้เท่ากับ 3 ก็คือ1คูณ3เรามาบวกวิชาที่ 3 ก็คือเวทก็คือ W3 นะครับ W3 ของ วิชาที่ 3 คือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มี 3 หน่วยกิต เราก็นำไปคูณกับ 1 นะครับ3คูณ1นะครับ สุดท้ายบวกด้วย 2 ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์มีน้ำหนัก 2 หน่วยกิตนะครับ คูณกับระดับเกรดหรือระดับคะแนนของ วิชาวิทยาศาสตร์ก็คือ 2 นะครับ นักเรียนสังเกตส่วนนะครับ ตัวส่วนก็คือตัวหาร ตัวหารก็คือ น้ำหนักคะแนนหรือหน่วยกิตทั้งหมดที่บวกกันก็คือ W1 บวก W2 บวก W3 บวก W4 เพราะมี4คะแนนนะครับก็คือหน่วยกิตทั้งหมดที่เด็กชายสมพรเรียนก็คือ2บวก1บวก3บวก2นะครับ เมื่อนักเรียนคูณมาแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น8บวก3บวก3บวก4แล้วก็ส่วนทั้งหมดส่วนด้วย8นะครับ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2.25 2.25 ก็คือผลสอบปลายภาคของเด็กชายสมพรที่เป็นเกรดเฉลี่ยของเด็กชายสมพรนั่นเองนะครับ ระดับคะแนนเฉลี่ยนั่นเอง นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่2นะครับนักเรียนคนหนึ่งมีผลการเรียน4วิชานะครับผลการเรียน4วิชา ก็ยังเรียน4วิชาเหมือนเดิมนะครับก็คือแต่ระดับเกรดได้ไม่เท่าเดิมนะครับก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ได้เกรด3ภาษาไทยได้เกรด4วิทยาศาสตร์ได้เกรด 3.5 นะครับสังคมศึกษาได้เกรด4นะครับ หลังจากนั้นมาดูตารางด้านขวาก็คือ น้ำหนัก คะแนนของแต่ละวิชานะครับคณิตศาสตร์มี 2.5 หน่วยกิตภาษาไทยมีน้ำหนัก2หน่วยกิตนะครับวิทยาศาสตร์มีน้ำหนัก 2.5 หน่วยกิตและสังคมมีน้ำหนัก1หน่วยกิตนะครับ จงหาระดับคะแนนเฉลี่ยของเด็กชายสมพรอันนี้ PowerPoint ผิดนะครับก็คือของเด็กคนนี้นะครับ จากโจทย์ก็คือ เมื่อนักเรียนได้เรียนตัวอย่างที่1มาแล้วนะครับ ตัวอย่างที่2นักเรียนก็คงจะต้องตอบได้ในทันทีว่าจากโจทย์นี้ W1 ก็ต้องถูกแทนด้วยอะไรครับนักเรียน ถูกแทนด้วย นักเรียนก็คงจะตอบได้นะครับก็คือแทนด้วยหน่วยกิตนะครับหรือน้ำหนักนะครับ และ x1 นะครับ x1 ก็ต้องถูกแทนด้วย ระดับคะแนนนะครับของนักเรียนคนนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าสูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับหรือ x bar นะครับก็คือ w1 x1 บวก w2 x2 บวก w3 x3 บวก w4 x4 นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย w1 บวก w2 บวก w3 บวก w4 เพราะวิชาของเด็กชายคนนี้นะครับเรียนทั้งหมด4วิชานะครับก็จะบวกถึงแค่4เราก็มาแทนค่านะครับ ก็คือดูเกรดและก็ดูน้ำหนักแต่ละวิชาคณิตศาสตร์เกรด 2.5 นะครับน้ำหนัก 2.5 เกรดได้เกรด 3 ก็ 2.5 คูณ 3 ภาษาไทยนะครับมีน้ำหนักก็คือ2หน่วยกิตเราก็มาคูณ4 วิทยาศาสตร์นะครับ มี 2.5 หน่วยกิตนะครับได้ระดับเกรดก็คือ 3.5 ใช่ไหมครับ แล้วก็สังคม น้ำหนัก1นะครับได้เกรด4ก็1คูณ4ส่วนด้วย น้ำหนักทั้งหมดนะครับก็คือ 2.5 บวก2บวก 2.5 แล้วก็ บวก1นั่นเองนะครับ คูณมาแล้วนะครับ คูณมานักเรียนคูณมาแล้ว ผลบวกคูณเสร็จเราก็นำมาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น 7.5 บวก8บวก 8.75 แล้วก็บวก4คำตอบที่ได้ก็น่าจะตรงกันนะครับแล้วก็ส่วนด้วย น้ำหนักทั้งหมดก็คือมีค่าเท่ากับ8นะครับ เกรดที่ได้ก็คือเท่ากับหลังจากนักเรียนบวกและหารมาแล้วก็จะเป็น 3.535 ขอโทษครับ 3.53125 นะครับซึ่งก็การคิดเกรดเฉลี่ยทั่วไปก็จะปัดเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็จะนักเรียนคนนี้ก็จะได้เกรด 3.53 นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่3นะครับ การหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักเนี่ย มันไม่ได้ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้สำหรับการคิดเกรดเฉลี่ยอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นการคิด คะแนนซึ่ง การสอบแต่ละครั้งเนี่ยในข้อนี้เป็นการสอบแต่ละครั้งที่ ให้ความสำคัญไม่เท่ากันนะครับ จากโจทย์ก็คือในการสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับของนักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งมีการสอบทั้งหมด3ครั้งนะครับ ประกอบด้วยเป็นการสอบย่อย2ครั้งและการสอบปลายปีอีก1ครั้งนะครับปรากฏว่าคะแนนเต็ม100คะแนนเนี่ย คะแนนในการสอบแต่ละครั้งมีคะแนนเต็ม100คะแนนคะแนนที่นักเรียนสอบได้สำหรับการสอบย่อย2ครั้งคือ74และ80คะแนนนะครับ ส่วนคะแนนที่สอบได้ในคะแนนในการสอบปลายปีนะครับเป็น62คะแนน โดยครูผู้สอนคิดคะแนนปลายปีนะครับเท่ากับ70คะแนน และการสอบย่อยแต่ละครั้งคิดคะแนน15คะแนน จงหาคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนคนนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการเชื่อมโยงเข้าสู่ในเรื่องของ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักนั่นเองซึ่งคะแนนแต่ละครั้งมีการสอบย่อยและการสอบปลายปีนะครับซึ่ง มันมีครูผู้สอนเนี่ยให้ความสำคัญไม่เท่ากันนะครับ นักเรียนก็จะต้องมาวิเคราะห์โจทย์นะครับจากโจทย์เนี่ยเราก็ต้องหา W ให้ได้นะครับ W1 ก็จะแทนอะไรครับ แทน ความสำคัญของคะแนนในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ ส่วน x 1นะครับ xi ครับโทษทีครับประธานโทษครับ xi ก็จะแทนคะแนนนะครับ เมื่อเราแยกได้แล้วว่าอะไรคือ w นะครับและอะไรคือ x นะครับเราก็จะมาเข้าสูตรนะครับ สูตรก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับก็เท่ากับ w 1 x 1บวก w 2 x 2นะครับบวก w 3คูณ x 3แล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วย w 1บวก w 2บวก w 3ก็คือน้ำหนักคะแนน3ครั้งบวกกันนะครับ ซึ่งเราคิด3ครั้งเพราะว่ามีการสอบ3ครั้งก็คือมีสอบย่อย2ครั้งและปลายปีอีก1ครั้งนะครับ คะแนนเฉลี่ยตลอดภาคเรียนก็จะเป็นนะครับการสอบย่อยครั้งที่1นะครับ มีน้ำหนัก15นะครับได้74ก็เป็น15คูณ74บวกกับ การสอบย่อยครั้งที่2นะครับมีน้ำหนักคะแนนเท่ากับ15นะครับก็คือเวทนะครับ W คูณกับ80ก็คือคะแนน80นะครับ บวก การสอบปลายปีนะครับการสอบปลายปีครูให้ความสำคัญกับการสอบปลายปีมากก็คือมีน้ำหนัก70นะครับซึ่งนักเรียนทำคะแนนได้62 70ก็คือ W นะครับ62ก็คือ x นั่นเองก็คือ x ของการสอบครั้งที่3ก็คือเป็นการสอบปลายปีนะครับ เราก็จะส่วนด้วย15บวก15และบวก70ก็คือน้ำหนักคะแนนทั้งหมดนั่นเอง หลังจากคูณมาแล้วนะครับค่าที่ได้นะครับ ให้นักเรียนลองทำดูนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับคำตอบของครูนะครับที่ครูได้คำนวณเอาไว้นะครับก็คือได้ เช็คดูว่าจะตรงกันนะครับ 1,110 นะครับบวก 1,200 แล้วก็บวก 4,340 นะครับหารด้วย100นะครับ ก็จะเท่ากับ 6,650 ส่วน100เท่ากับ 66.5 นะครับดังนั้น คะแนนเฉลี่ยตลอดภาคเรียนก็มีค่าเท่ากับ 66.5 นั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างที่ 4 นะครับซึ่งเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับ สำหรับการเรียนในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ การวัดผลการศึกษาในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ตลอดภาคเรียนมีการทดสอบ5ครั้งนะครับโดยให้ความสำคัญแต่ละครั้ง ออกมาอยู่ในรูปอัตราส่วนนะครับก็คือ1ต่อ1ต่อ2ต่อ1แล้วก็ต่อ5ตามลำดับนะครับ นายสมชายสอบได้แต่ละครั้งเนี่ยได้คะแนนตามลำดับก็คือ 78 80 65 69 และก็ 62 นะครับ ให้นักเรียนหาคะแนนเฉลี่ยตลอดภาคเรียน เท่ากับเท่าใด จากการที่นักเรียนได้เรียนไปในตัวอย่าง 3 ตัวอย่างก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนก็จะสามารถแยกได้แล้วว่า ส่วนไหน ของโจทย์ที่เป็น คะแนนหรือเป็น x นะครับหรือส่วนไหนของโจทย์ที่เป็นเวทนะครับหรือเป็นน้ำหนักของแต่ละคะแนนนะครับเพราะแต่ละวิชาให้แต่การสอบแต่ละครั้งเนี่ยให้ความสำคัญไม่เท่ากันนะครับ ซึ่ง W ก็คือความสำคัญของคะแนนในแต่ละครั้งซึ่งดูจากโจทย์แล้วนักเรียน ก็จะต้องตอบได้ทันทีแน่ๆนะครับว่า ข้อนี้ออกมาอยู่ในรูปอัตราส่วนนั่นเองซึ่งเป็นความสำคัญของแต่ละครั้งนะครับก็คือ1ต่อ1ต่อ2ต่อ1ต่อ5นะครับ ส่วน x ก็จะต้องถูกแทนด้วย คะแนนนะครับ เมื่อเราแยก เวทหรือน้ำหนักคะแนนและ x คือคะแนน ออกได้ แล้วนะครับเราก็จะมา สรุปสูตรหรือเขียนสูตรนะครับไม่ใช่สรุปสูตรครับคือทำการเขียนสูตรออกมาเพื่อคำนวณหา การคำนวณหาคะแนน ในการทดสอบแต่ละครั้งของนักเรียนนะครับคนนี้นะครับก็ สูตรก็เป็นตามที่นักเรียนแยกได้แล้วครับ w 1 x 1บวก w 2 x 2นะครับตามสูตรตามนี้ซึ่ง นักเรียนเขียนสูตรได้นะครับจากการเรียน ตัวอย่างมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยเราจะต้องเขียน w1 x1 นะครับคูณ x1 บวกไปถึง w 5 x 5นั่นเองก็คือ มีการทดสอบ5ครั้งนะครับ เราก็แทนค่าไปนะครับ อัตราส่วนอันแรกครั้งแรกคือ1นะครับเราก็คูณด้วยการสอบครั้งแรกก็คือ78นะครับ อันที่2ก็คือน้ำหนัก1นะครับคูณด้วย80บวกการสอบครั้งที่3ก็คือ น้ำหนักความสำคัญ2คูณด้วยคะแนนที่ได้ก็คือ65นะครับบวกด้วย น้ำหนักที่ได้คือ1คูณกับ ครั้งที่4คะแนนที่4ก็คือ69นะครับสุดท้ายก็คือการสอบครั้งที่5น้ำหนัก5คูณกับ62นะครับ ตกขอบไปนิดนึงนะครับ ส่วนด้วย1บวก1บวก2บวก1บวก5ก็คือ ความสำคัญก็คือหรือเวทของทุกๆครั้งนะครับบวกกัน หลังจากนั้นนักเรียนคูณมานะครับ คูณมาก็ทำการเปรียบเทียบคำตอบนะครับ ก็เปรียบเทียบกับครูนะครับว่าตรงกันหรือเปล่าก็จะได้เป็น 78 บวก 80 บวก 130 บวก 69 แล้วก็บวก 310 นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย 10 นะครับ ก็จะได้เป็น 667 นะครับโทษครับ 667 ส่วน 10 นะครับ คำตอบก็จะได้เป็น 66.7 66.7 นี้ก็คือ เป็นคะแนนเฉลี่ยตลอดภาคเรียนของนายสมชายนั่นเองนะครับ ตัวอย่างทั้งหมด 4 ตัวอย่างนี้ก็น่าจะครอบคลุมเพื่อให้นักเรียนทำความเข้าใจเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักได้นะครับ เราก็จะมาสรุปบทเรียนนะครับก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักหรือ weight arithmetic mean นะครับคืออะไร เราจะใช้สูตรนี้เมื่อ เราต้องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักในกรณีที่ข้อมูลแต่ละค่านั้นมีความสำคัญไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ โดยค่าเฉลี่ยเลขคณิตของทั้งประชากรและของตัวอย่างนั้นก็คือใช้สูตรเดียวกันนะครับก็คือจะเท่ากับ W 1 x 1บวก W 2คูณ x 2บวก W 3คูณ x 3บวกถึง Wn คูณ xn นะครับส่วนด้วย W1 บวก W2 บวก W3 บวกถึง Wn นั่นเองสัญลักษณ์ก็สามารถสรุปได้เป็นซิกมา wi xi i เท่ากับ1ถึง n นะครับส่วนด้วยซิกมา wi i เท่ากับ1ถึง n นั่นเองนะครับ เมื่อจบเนื้อหาในวันนี้แล้วก็นักเรียนก็น่าจะมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปในหัวข้อในเรื่องถัดไปนะครับขอบคุณครับ